ตัวนี้ตัวสีแดงสีแดงฮอทอนโคเอนไซม์คิวเทนคำว่าโคเอนไซม์คิวเทนนะทุกคนเขาช่วยในเรื่องของคือเขาล้อเลียนแบบของร่างกายอยู่แล้วทุกคนร่างกายของเราเนี่ยจะสามารถสังเคราะห์โคเอนไซม์คิวเทนได้ตั้งแต่เราเกิดมาเลยนะแต่ทีนี้พอว่าเราอายุมากขึ้นเนาะ หลังจาก10ขวบร่างกายก็จะมีเขาเรียกว่าเกล็ดเลือดเนี่ยตัวเกล็ดเลือดเนี่ยมันจะเป็นตัวคราบพักที่เรานึกถึงสายยางนะหลอดเลือดเรามันเป็นสายยางเนาะมันก็จะมีเกล็ดเลือดไอ้ตัวเกล็ดเลือดพวกนี้ถ้ามันไม่ถูกทำความสะอาดถูกกำจัดออกไปมันก็จะกลายเป็นหินปูนกลายเป็นไขมันตัวที่ไม่ดีแบบนี้นะคะ ตัวฮอทอนโคเอนไซม์คิวเทนเนี่ยจุดแข็งก็คือเขามีสารสกัดจากทับทิมนะคะสารสกัดจาก น้ำมันจากเขาเรียกว่าน้ำมันผิวมะกรูดจากอิตาลีซึ่งน้ำมันผิวมะกรูดจากอิตาลีเนี้ยเขาไปวิจัยนักวิจัยเขาแห่ไปอิตาลีนะเพื่อไปดูว่าเอ๊ะทำไมผิวมะกรูดที่นี่มันถึงสามารถที่จะทำให้หัวใจและหลอดเลือดฟื้นฟูได้ เพราะว่ามันไปอยู่บนภูเขาไฟอะไรประมาณนั้นมันไปปลูกที่นั่นผลผลิตที่ได้ออกมาก็จะเป็นแบบเหมือนกับได้วัตถุดิบที่ดีอ่ะเวลาสกัดออกมาก็จะได้น้ำมันที่เป็นแบบ น้ำมันที่เขาเรียกว่า เป็นเพิ่มไขมันดี HDL ให้กับร่างกายเนาะก็จะเป็นสารสกัดจากผิวมะกรูดแล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะโคเอนไซม์คิวเทนอีกตัวหนึ่งฮอทอนทุกคนฮอทอนเนี่ยนะถ้าเนไม่ได้กินมาก่อนเนพูดไม่ถูกนะแต่เนเนี่ยเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้เพราะว่า เนใช้สารสกัดแทนยานะคะเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยเป็นโรค มากไปกว่าเดิมกว่าที่เป็นคำว่าเป็นโรคนะทุกคนถ้าเรา ค้นหาว่าเราเป็นอะไรแล้วเราสงสัยนะแล้วเราไปหาหมอ ถ้าเราไม่หาความรู้ด้านชีววิทยาร่างกายด้านจิตวิญญาณถึงต้องหาทุกด้านนะถ้าเราอยู่แบบว่างงๆไปแล้วฝากชีวิตไว้กับคนอื่นเนี้ยบางทีเราก็อาจจะไปเจอวิธีการรักษาที่เราเป็นหนูทดลองยาเนาะแล้วเราก็จะเสียหายอ่ะทุกคนเนก็เลยมาเลือกใช้สารสกัดดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีค่าเสื่อมนะคะ เนก็ใช้สารสกัดตัวฮอทอนเนี่ย จุดแข็งของฮอทอนนะฮอทอนเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ออกฤทธิ์ในเรื่องของการทำให้กล้ามเนื้อหัวใจ เหมือนปั๊มหัวใจอะทำให้หัวใจกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงค่ะเหมือนอย่างคุณยายสมมติว่าผู้สูงอายุเงี้ยเนาะเวลาเขาต้องให้เครื่องออกซิเจนอย่างเงี้ยเวลาเขาได้รับ การทานพวกนี้มันจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อหัวใจของเขาเนี่ยมีการยืดหยุ่นมีการฟื้นฟูมีงานวิจัยรองรับทั้งหมดเลยนะทุกคนทานในระดับรักษาเนี่ย6เดือนจะไปตรวจเลือดไปตรวจหลอดเลือดเนี่ยนะมันก็จะเห็นความแตกต่างซึ่งในงานวิจัยนะคะเขาช่วยเพิ่มตัว HDL คือไขมันที่ดีและไปลด LDL ไซส์เล็ก LDL นะทุกคน LDL เวลาเราไปตรวจไขมันรวมเนาะไขมันรวมเนี่ยมันยังชี้วัดอะไรไม่ได้วันนี้มีคนมาถามเนี่ยว่าเขามีค่าคอเลสเตอรอล 300 ซึ่ง 300 มันวัดอะไรไม่ได้ แล้วมันมีงานวิจัยเยอะนะทุกคนที่บางคนมีไขมันรวม 300 แต่ปรากฏว่ามีตัว HDL สูง แล้ว LDL ที่มีอยู่เนี่ยเป็น LDL ชนิดดีค่ะ ซึ่งถ้าเราจะรู้ว่า LDL เราเป็นชนิดไซส์เล็กหรือชนิดดี เราไปตรวจได้ มันก็ต้องเพิ่มจากเมนูทั่วไปเนาะ อย่างเราไปหาหมอเนี่ยเมนูทั่วไปก็คือเมนูตรวจคอเลสเตอรอลธรรมดา แต่เขาจะไม่ตรวจที่เขาเรียกว่าตัวหินปูนที่เกาะตามหลอดเลือดหัวใจนะคะ อันนั้นเขาเรียกว่าการตรวจ calcium score แคลเซียมที่เกาะ หรือหินปูนนี่แหละที่เกาะหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งถ้าเราตรวจแบบนั้นน่ะมันจะรู้เลยมันจะรู้เลยนะคะ แล้ววิธีการถ้าเราไม่ตรวจวิธีดูอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เราดูตัวไตรกลีเซอไรด์เป็นหลัก ถ้าเรามีไตรกลีเซอไรด์ที่สูงผิดปกติ ให้อนุมานได้เลยว่าไอ้ตัว LDL ที่มีอยู่จะเป็น LDL ชนิดที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่คำว่าไม่ค่อย work ก็คือเป็น LDL ไซส์เล็ก ซึ่ง LDL ไซส์เล็กมันจะไปทำให้เนื้อเยื่ออักเสบเนาะไปทำให้เวลาร่างกายเนี่ยนะเขามีการอักเสบ ร่างกายจะเอาตัวพวกไขมันพวกนี้ไปอุดไปปะไป repair เนาะลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าไปเจอไขมันตัวแบบ LDL ไซส์เล็กบ่อยๆ เนื้อเยื่อมันก็ฉีกขาดก็มีปัญหาต่อระบบหลอดเลือดหัวใจได้ ซึ่งตัวฮอทอนโคเอนไซม์คิวเทนเนี่ย เขาจะสนับสนุนเรื่องนี้เลยฟื้นฟูดูแลหลอดเลือดและหัวใจ เพิ่ม HDL และไปลดตัว LDL ไซส์เล็กนะคะทุกคน นี่แหละถ้าใคร กำลังตามหาว่าเราจะดูแลระบบหลอดเลือดและหัวใจเราจะทำให้เรารู้สึกสดชื่น เราจะทานอะไรแนะนำตัวนี้นะ เพราะว่าที่แนะนำตัวนี้เนื่องจากแต่ก่อนนั้นนะเนทานฮอทอนแต่จะเป็นฮอทอนเพียวๆที่สั่งมาจากต่างประเทศ แต่ตอนนี้โอ้โหแบบเขารวมเอาสารอาหารที่ดีที่สุดในโลกมารวมเอาไว้ที่นี่ เป็นไขมันที่ดีนะจากมะกอกจากน้ำมันมะกรูดอย่างเงี้ยนะคะฮอทอนโคเอนไซม์จากโคเอนไซม์คิวเทนแล้วก็ทับทิมสารสกัดจากทับทิมนะแล้วก็จากฮอทอนอ่ะ